สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงเรื่องราวที่อยู่คู่กับความเชื่อของมนุษย์มาอย่างยาวนาน นั่นคือภูตผีปีศาจหรือที่ในทางพระพุทธศาสนาเรียกว่าอมนุษย์ครับ เรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงนิทานปรัมปรา แต่ยังแฝงไปด้วยนัยยะสำคัญทางธรรมะ และมุมมองต่อชีวิตหลังความตาย ซึ่งเป็นสิ่งที่พุทธศาสนาได้กล่าวถึงไว้อย่างชัดเจนและลึกซึ้ง มนุษย์เรามีความสงสัยในสิ่งที่มองไม่เห็นมาโดยตลอด ความกลัว ความศรัทธา และความอยากรู้อยากเห็น ผสมผสานกันจนก่อเกิดเป็นเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับวิญญาณ ภูตผี และสิ่งเร้นลับต่างๆ ทั่วทุกมุมโลก รวมถึงในสังคมไทยของเราด้วยเช่นกัน ความเชื่อเหล่านี้มิได้เกิดขึ้นมาลอยๆ หากแต่มีรากฐานมาจากคัมภีร์ทางศาสนา และประสบการณ์ของผู้คน ซึ่งถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ในทางพระพุทธศาสนาเองก็ได้กล่าวถึงภพภูมิที่หลากหลาย และสิ่งมีชีวิตในภพภูมิต่างๆ เหล่านี้ ก็คือเหล่าอมนุษย์ที่เราจะมาทำความเข้าใจกันในวันนี้ครับ
ภพภูมิและกำเนิดของอมนุษย์ในพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาสอนว่า การเวียนว่ายตายเกิดเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องไม่มีที่สิ้นสุด สรรพสัตว์ทั้งหลายต่างถือกำเนิดขึ้นในภพภูมิต่างๆ ตามกรรมที่ตนได้กระทำไว้ ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว ภพภูมิเหล่านี้แบ่งออกเป็น สามสิบเอ็ด ภูมิ หรือบางทีก็กล่าวถึง สี่ ภูมิใหญ่ๆ ได้แก่ อบายภูมิ มนุสภูมิ เทวภูมิ และรูปวาจรภูมิกับอรูปวาจรภูมิซึ่งเป็นพรหมภูมิ ในบรรดาภพภูมิเหล่านี้ อบายภูมิคือภพภูมิแห่งความทุกข์ ได้แก่ นรก กำเนิดเดรัจฉาน เปรต และอสุรกาย ซึ่งเป็นที่สถิตของเหล่าอมนุษย์ที่เรามักจะเรียกว่าภูติผีปีศาจ แต่ในพุทธศาสนาไม่ได้จำกัดนิยามของอมนุษย์เพียงแค่ในอบายภูมิเท่านั้น อมนุษย์ยังรวมถึงเทวดาบางจำพวก และแม้กระทั่งมนุษย์ที่มีลักษณะพิเศษบางอย่าง ก็ถูกจัดอยู่ในกลุ่มอมนุษย์ได้เช่นกันครับ สำหรับกำเนิดของอมนุษย์ โดยรวมแล้วเกิดจากกรรมครับ ผู้ที่กระทำกรรมดีก็จะไปสู่สุคติภูมิ แต่ผู้ที่กระทำกรรมชั่วก็จะไปสู่ทุคติภูมิ เช่น อบายภูมิ ซึ่งเป็นที่อยู่ของอมนุษย์บางจำพวก หรือแม้แต่กรรมที่ผสมผสานกันทั้งดีและชั่ว ก็อาจส่งผลให้ไปเกิดเป็นอมนุษย์บางประเภทที่มีทั้งความสุขและความทุกข์ปะปนกันไป
ประเภทของอมนุษย์ที่ปรากฏในพระไตรปิฎกและคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนา เปรต เปรตเป็นอมนุษย์ที่เรารู้จักกันดี เปรตเกิดจากผู้ที่เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ได้กระทำความชั่ว เช่นความตระหนี่ ถี่เหนียว ไม่ยอมให้ทาน ประพฤติผิดศีลธรรมต่างๆ เมื่อตายไปจึงไปเกิดในภพภูมิของเปรต มีรูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์ ผอมโซ อดอยาก บางพวกมีปากเท่ารูเข็ม กินอะไรก็ไม่ได้ บางพวกตัวเหม็นเน่า บางพวกถูกไฟเผาไหม้อยู่ตลอดเวลา เปรตมีหลายจำพวก บางจำพวกสามารถรับส่วนบุญที่ญาติอุทิศให้ได้ แต่บางจำพวกก็ไม่สามารถรับได้เลย ตราบจนกว่าจะสิ้นกรรมของตน เปรตมักปรากฏตัวให้เห็น ในลักษณะที่น่าเวทนา เป็นการเตือนใจให้มนุษย์ตระหนักถึงผลของความตระหนี่และความชั่วครับ อสูรกาย อสูรกายคล้ายกับเปรต แต่มีลักษณะที่แตกต่างออกไปบ้าง อสูรกายมักถูกบรรยายว่าเป็นพวกที่มีความทุกข์ระทมอย่างแสนสาหัส หิวโหยอยู่ตลอดเวลา มักจะไม่มีเรี่ยวแรง หรือบางครั้งก็มีความคลั่งกระสับกระส่ายอยู่ตลอดเวลา อสูรกายเป็นผลของกรรมชั่วที่หนักหน่วงเช่นกัน ผีหรือภูต ในพระไตรปิฎกและอรรถกถา มีการกล่าวถึงภูตในหลายความหมาย บางครั้งหมายถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย บางครั้งหมายถึงอมนุษย์ หรือบางครั้งก็หมายถึงสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นโดยฉับพลันจากกรรม เช่น ภูติที่สิงสถิตตามป่าเขา ต้นไม้หรือสถานที่ต่างๆ ซึ่งอาจเป็นวิญญาณของมนุษย์ที่ตายไปแล้ว และยังคงยึดติดอยู่กับสถานที่นั้นๆ หรือเป็นเทวดาชั้นต่ำที่มีฤทธิ์น้อย บางทีก็เรียกว่า รุกขเทวดา เทวดาที่สิงสถิตตามต้นไม้ อากาสเทวดา เทวดาที่ล่องลอยอยู่ในอากาศ ซึ่งบางพวกก็มีทั้งคุณและโทษต่อมนุษย์ ขึ้นอยู่กับบุญบารมีและกรรมของตนครับ ยักษ์ ยักษ์เป็นอมนุษย์อีกประเภทหนึ่งที่ปรากฏบ่อยครั้งในพุทธศาสนา ยักษ์มีทั้งที่เป็นสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นชอบ และมิจฉาทิฏฐิ มีความเห็นผิด ยักษ์บางตนเป็นผู้พิทักษ์พระพุทธศาสนา เช่น ท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาล ผู้ปกครองทิศเหนือ และเป็นหัวหน้าของเหล่าอมนุษย์จำพวกยักษ์ แต่ยักษ์บางตนก็ดุร้าย กินคน หรือทำร้ายผู้อื่น ยักษ์เป็นอมนุษย์ที่มีฤทธิ์มาก มักจะสิงสถิตอยู่ในป่าลึก หรือตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ยักษ์มีทั้งที่เป็นชายและหญิง ยักษ์ส่วนใหญ่เกิดจากกรรมที่ผสมผสานกัน ทั้งดีและชั่ว เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ นาค นาคเป็นอมนุษย์ที่มีรูปร่างเป็นงูใหญ่ มีฤทธิ์มาก สามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้ นาคมีทั้งที่เป็นสัมมาทิฏฐิและมิจฉาทิฏฐิ นาคบางตนเป็นผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา เช่น พญานาคที่คอยปกป้องพระพุทธเจ้าในหลายโอกาส แต่นาคบางตนก็ดุร้ายและเป็นศัตรูกับมนุษย์หรือเทวดา นาคอาศัยอยู่ในบาดาลหรือใต้พิภพเป็นส่วนใหญ่ การกำเนิดของนาคก็เช่นเดียวกัน เกิดจากกรรมที่หลากหลายเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ ครุฑ
ครุฑเป็นอมนุษย์อีกประเภทหนึ่งที่มีลักษณะเป็นนกอินทรีขนาดใหญ่ มีพละกำลังมหาศาล และเป็นศัตรูกับนาค ครุฑก็มีทั้งที่มีความเห็นชอบ และมีความเห็นผิด ในคัมภีร์บางแห่งกล่าวว่าครุฑก็สามารถเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาได้เช่นกัน นอกจากนี้ยังมีอมนุษย์ประเภทอื่น ๆ อีกมากมายที่ปรากฏในเรื่องเล่าต่างๆ เช่น กินรี คนธรรพ์ แต่โดยหลักแล้ว อมนุษย์เหล่านี้ล้วนอยู่ในภพภูมิที่แตกต่างจากมนุษย์ และเป็นผลพวงจากกรรมที่ได้กระทำไว้ในอดีต
วิญญาณและความเชื่อเรื่องผีในมุมมองของพุทธศาสนา ความเชื่อเรื่องวิญญาณหรือผี เป็นสิ่งที่ฝังรากลึกในสังคมไทย ในทางพุทธศาสนาคำว่าวิญญาณมีความหมายกว้างขวาง และแตกต่างจากความเชื่อทั่วไปที่ว่า วิญญาณคือสิ่งที่ออกจากร่างเมื่อตายไปแล้ว และล่องลอยอยู่ได้ ในทางพุทธศาสนา วิญญาณคือหนึ่งในขันธ์ห้า คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ซึ่งทำหน้าที่รับรู้อารมณ์ต่างๆ เป็นกระแสของจิตที่เกิดขึ้นและดับไปอย่างต่อเนื่อง ไม่ได้เป็นตัวตนที่ถาวรหรือเป็นอมตะ เมื่อตายไปแล้ว วิญญาณในความหมายนี้ก็ดับไปพร้อมกับขันธ์อื่นๆ แต่สิ่งที่ดำเนินต่อไปคือกระแสแห่งกรรมและภพใหม่ แล้วผีที่คนทั่วไปพูดถึงคืออะไร ในมุมมองของพุทธศาสนา ผีที่ปรากฏให้เห็นหรือสัมผัสได้นั้น มักจะเป็นโอปปาติกะ ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นเองโดยฉับพลัน ไม่ได้อาศัยการปฏิสนธิในครรภ์มารดา หรือไม่ต้องผ่านการฟักไข่ โอปปาติกะมีทั้งเทวดา พรหม เปรต อสุรกาย และสัตว์นรก รวมถึงวิญญาณบางประเภทที่ยังไม่ได้ไปเกิดในภพภูมิที่แท้จริง บางครั้ง ผีที่คนเห็นอาจเป็นเปรต หรืออสุรกายที่มีรูปร่างที่น่ากลัว หรือเป็นภูติผีปีศาจที่เป็นโอปปาติกะจำพวกที่ไม่ดีงาม และบางครั้งก็อาจเป็นเทวดาชั้นต่ำที่มีฤทธิ์น้อย หรือเป็นรุกขเทวดาที่สิงสถิตอยู่ตามต้นไม้ หรือสถานที่ต่างๆ ซึ่งอาจจะปรากฏกายให้เห็นได้ หรือส่งผลกระทบต่อมนุษย์ได้ ขึ้นอยู่กับกรรมสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ผู้นั้นกับอมนุษย์นั้นๆ สิ่งสำคัญที่พุทธศาสนาเน้นย้ำคือ ผีหรือวิญญาณที่คนทั่วไปเชื่อว่าล่องลอยอยู่นั้น ไม่ใช่ตัวตนที่ถาวร แต่เป็นเพียงกระแสแห่งจิตและกรรมที่ยังคงดำเนินต่อไป เมื่อสิ้นสุดกรรมในภพภูมินั้นๆ ก็จะไปเกิดในภพภูมิอื่นต่อไป ตามผลกรรมดีและชั่วของตนเอง เรื่องเล่าอมนุษย์ในพระไตรปิฎกและอรรถกถา พระพุทธศาสนามีเรื่องราวเกี่ยวกับอมนุษย์ปรากฏอยู่มากมาย ทั้งในพระไตรปิฎกและอรรถกถา ซึ่งไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าเพื่อความบันเทิง แต่เป็นเครื่องย้ำเตือนถึงการมีอยู่ของภพภูมิอื่น และเป็นกุศโลบายสอนธรรมะ เรื่องพระโมคคัลลานะเห็นเปรต พระโมคคัลลานะ พระอัครสาวกเบื้องซ้าย ผู้เป็นเลิศในทางมีฤทธิ์ ท่านสามารถเห็นเปรตและโอปปาติกะต่างๆได้ ท่านเคยเล่าถึงเปรตหลายจำพวกที่ท่านเห็น และพระพุทธองค์ก็ทรงยืนยันว่าเปรตเหล่านั้นเป็นผลกรรมจากความตระหนี่ถี่เหนียว การไม่ให้ทาน หรือการประพฤติชั่วเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ เรื่องราวเหล่านี้สอนให้เห็นถึงผลของกรรม และเตือนให้เราทำความดี ให้ทาน และละเว้นจากความชั่ว เรื่องพระเจ้าพิมพิสารกับเปรตญาติ พระเจ้าพิมพิสารเคยมีญาติที่เป็นเปรตมาปรากฏตัวให้เห็นในเวลากลางคืน เพื่อขอส่วนบุญ เนื่องจากเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ได้กระทำกรรมอันไม่สมควรไว้ เมื่อพระเจ้าพิมพิสารได้ถวายทานแด่พระพุทธเจ้า และอุทิศส่วนกุศลให้ เปรตเหล่านั้นก็ได้รับส่วนบุญและพ้นจากความทุกข์ เรื่องนี้ชี้ให้เห็นถึงความเมตตาของพระพุทธเจ้า และการอุทิศส่วนกุศลที่สามารถส่งผลถึงผู้ที่ล่วงลับไปแล้วได้ เรื่องยักษ์อาลวกะ ยักษ์อาลวกะเป็นยักษ์ที่ดุร้าย กินคน และมีฤทธิ์มาก แต่เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรด ท่านก็ทรงปราบยักษ์ตนนี้ด้วยพระธรรม ทำให้ยักษ์อาลวกะกลับใจมาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และกลายเป็นผู้ปกป้องพระพุทธศาสนาในที่สุด เรื่องนี้แสดงให้เห็นถึงอำนาจของพระธรรม ที่สามารถเปลี่ยนแปลงแม้กระทั่งจิตใจของอมนุษย์ที่ดุร้ายที่สุดได้ เรื่องนางสุชาดาและรุกขเทวดา นางสุชาดาได้ไปบนบานกับรุกขเทวดาที่ต้นไทรให้ได้ลูกชาย เมื่อสมหวังจึงได้นำข้าวมัทุปายาตไปถวาย ซึ่งเป็นอาหารที่พระพุทธองค์ทรงรับก่อนตรัสรู้ เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าเทวดาบางองค์ก็มีส่วนเกี่ยวข้องในชีวิตของมนุษย์ และยังแสดงให้เห็นถึงความเชื่อในการบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่ผสมผสานกับความเชื่อทางพุทธศาสนา เรื่องราวเหล่านี้ล้วนแต่ให้คติสอนใจ และเป็นเครื่องยืนยันว่า แม้ในภพภูมิที่แตกต่างกันสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ล้วนตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมเช่นเดียวกัน
สิ่งที่สำคัญที่สุดในการศึกษาเรื่องอมนุษย์ในพุทธศาสนา คือการทำความเข้าใจในมุมมองทางธรรมต่อสิ่งเหล่านี้ พระพุทธองค์ไม่ได้ทรงสอนให้เราหลงงมงาย หรือหวาดกลัวภูตผีปีศาจ แต่ทรงสอนให้เราเข้าใจถึงกฎแห่งกรรมและไตรลักษณ์ อมนุษย์อยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม ไม่ว่าจะเป็นเทวดา มนุษย์ เปรต อสุรกาย หรือสัตว์เดรัจฉาน ทุกสรรพสิ่งล้วนอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม ไม่ได้มีใครที่อยู่เหนือกรรมได้ อมนุษย์ที่ทุกข์ทรมาน ก็เพราะกรรมชั่วที่ตนได้ทำไว้ ส่วนอมนุษย์ที่มีความสุขสบาย ก็เพราะกรรมดีที่ตนได้สั่งสมมา มุมมองนี้สอนให้เราตระหนักถึงความสำคัญของการกระทำของตนเอง และเป็นเครื่องเตือนใจให้เราสร้างกรรมดี ละเว้นกรรมชั่ว เพื่อชีวิตที่ดีงามทั้งในภพนี้และภพหน้า อมนุษย์อยู่ภายใต้ไตรลักษณ์ อมนุษย์ก็เหมือนกับสรรพสิ่งทั้งปวงในโลก ล้วนตกอยู่ภายใต้กฎแห่งไตรลักษณ์ คือ อนิจจัง ทุกขัง และอนัตตา ไม่ว่าจะเป็นอมนุษย์ที่มีฤทธิ์มากเพียงใด ก็ล้วนต้องมีการเปลี่ยนแปลง มีการเกิดแก่เจ็บตาย และไม่ใช่สิ่งที่เป็นอมตะ หรือเป็นตัวตนที่ยึดมั่นได้ เมื่อหมดสิ้นกรรมในภพภูมินั้นๆ ก็จะไปเกิดในภพภูมิอื่นต่อไป การเข้าใจในหลักไตรลักษณ์จะช่วยให้เราไม่ยึดติด ไม่หลงงมงาย และไม่หวาดกลัวต่อสิ่งเหล่านี้มากเกินไป การไม่ยึดมั่นถือมั่น พระพุทธศาสนาสอนให้เราไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง รวมถึงความเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจด้วย พระพุทธองค์ไม่ได้ทรงสอนให้เราปฏิเสธการมีอยู่ของอมนุษย์ แต่ทรงสอนให้เราเข้าใจความจริงว่า สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นไปตามเหตุปัจจัยและกฎแห่งกรรม การที่เรากลัวผีมากเกินไป หรือหลงงมงายกับพิธีกรรมต่างๆ เพื่อไล่ผี หรือขอหวยจากผี ล้วนเป็นการยึดติดที่ทำให้จิตใจไม่สงบ และไม่นำไปสู่การพ้นทุกข์ที่แท้จริง การเจริญเมตตา ในทางกลับกัน พระพุทธศาสนาส่งเสริมให้เราเจริญเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่เว้นแม้แต่อมนุษย์ เมื่อเราเจริญเมตตาจิต ไม่คิดร้ายต่อสิ่งมีชีวิตใด ๆ รวมถึงอมนุษย์ทั้งหลาย จิตใจของเราก็จะสงบ และอมนุษย์เหล่านั้นก็จะไม่สามารถทำอันตรายเราได้ ดังในบทสวดมนต์แผ่เมตตา ที่เรามักจะแผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรืออมนุษย์ทั้งปวง การศึกษาและปฏิบัติธรรม สิ่งที่สำคัญที่สุด คือการศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ เพื่อให้เกิดปัญญาเห็นแจ้งในความจริงของสรรพสิ่ง และหลุดพ้นจากความกลัว ความสงสัย และความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวง เมื่อจิตใจมีปัญญาและเข้มแข็ง ความกลัวต่อสิ่งเร้นลับก็จะหมดไปเอง ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ เรื่องราวของภูตผีปีศาจและอมนุษย์ในพุทธศาสนา ไม่ได้ถูกนำมาเล่าเพื่อสร้างความตื่นเต้นหรือความหวาดกลัว หากแต่เป็นส่วนหนึ่งของพระธรรมคำสอนที่ช่วยให้เราเข้าใจถึงความซับซ้อนของวัฏสงสาร ภพภูมิ และสำคัญที่สุดคือ กฎแห่งกรรมครับ การมีอยู่ของอมนุษย์ เป็นเครื่องย้ำเตือนว่าการกระทำของเราในปัจจุบันมีผลต่ออนาคต ทั้งในภพนี้และภพหน้า หากเราเข้าใจในแก่นแท้ของธรรมะ เราจะเห็นว่าอมนุษย์ก็คือสิ่งมีชีวิตที่ตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมเช่นเดียวกับเรา และล้วนเป็นไปตามเหตุปัจจัยที่พวกเขาก่อขึ้น ดังนั้น แทนที่จะหวาดกลัวหรือหลงงมงายกับเรื่องราวเหล่านี้ เราควรหันมาพิจารณาถึงการกระทำของตนเอง หมั่นสร้างกรรมดี ละเว้นกรรมชั่ว เจริญสติปัญญา และฝึกฝนจิตใจให้เข้มแข็งด้วยคุณธรรม ซึ่งจะนำมาซึ่งความสุขสงบที่แท้จริงในชีวิต
ไม่ว่าเราจะเผชิญหน้ากับสิ่งใดก็ตาม ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงคุ้มครองทุกท่านให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ด้วยความเคารพในธรรม สวัสดีครับ